สวัสดีครับ สวัสดีนานาเนาะครับเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมช่องโจอีสานบ้านนาเนาะครับผม ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ออกหมายนะครับ เพราะว่าบ่ว่างครับพี่น้อง เฮ็ดบ้านเจ้าของครับก็เลยจะเอามาลงอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ งบประมาณอยู่ที่เดี๋ยว งบประมาณเอาไว้ที่หลังเดี๋ยวผมสิพูดท้ายคลิปเนาะครับ เฮ็ดบ้านเจ้าของก็เลยบ่ได้ออกคลิปเนาะออกทำคลิปเนาะครับยิงปลาครับผมบ่ว่างครับผมช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างปานใดเนาะหน้าไร่หน้านาพร้อมครับพี่น้อง สิพาไปเบิ่งเนาะ สิพาไปเบิ่งในการทำแบบทรงโมเดิร์นครับ เสา8ต้นครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับผมไว้ใส่อีหยังแน่เนาะ เอาพี่น้องครับ นี่แหละครับผม ก็ได้ทำการขุดหลุมตีพังขุดหลุมไว้เนาะครับ เตรียมเพื่อจะหา มือเนาะครับ หามือแต่ตอนนี้ทาเสาอยู่ครับพี่น้อง สั่งเสาสำเร็จเนาะครับ เป็นเสาหน้าหกครับ เสาหน้าหก เนาะ สั่งเสาไปให้เขารอให้เนาะครับ สูงกับประมาณ4เมตร50ครับ แต่ว่าผมจะเอา ขุดลงไปที่แรกว่าจะเอาขุดลงไปเมตรหนึ่งมันขุดบ่ได้เนาะ ให้ถึงพื้นที่ดินเก่าคือเป็นที่นานะครับ ตอนนี้เฮ็ดอยู่ ในแปลงนาเนาะถมดินขึ้นใหม่ครับผม ถมบ่ทันได้โดนอยู่ครับพี่น้อง ถมประมาณได้2เดือนเนาะ ก็เลย เฮ็ดฐานแบบ ให้มันแข็งแรงเนาะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ถ้าน้ำมาหรือว่าฝนมามันจะมีน้ำผ่านมานี่เนาะน้ำมันจะไหลผ่านไปนี่ครับพี่น้องผ่านเนาะมันจะมีท่ออยู่หน้าถนนพุ่นเนาะ ก็เลยเฮ็ดฐานให้มันแข็งแรงแหน่คือว่าใหญ่แหน่ครับผม ใส่เหล็ก 12 มิลครับพี่น้องทำตะแกรงปานสิเฮ็ดเรือนสองชั้นเนาะ <laughs> อันนี้เฮ็ดหลังน้อยๆนะครับพอได้อยู่เนาะ นี่ครับผม ตะกร้อตะแกรงผมก็เฮ็ดเองดัดเองเนาะปูนก็ให้ตาตา กับนานาเพิ่นมาซอยเทครับพี่น้องกับขุดหลุม footing หาลายหาผังเนาะ นี่นะครับ เสา8ต้นครับพี่น้อง สำหรับระยะกว้างของตะกร้อเนาะ ระยะกว้างของตะกร้อ มัน75เนาะแต่ว่าหลุมนี่มันขุดไว้ ประมาณ90เซนครับพี่น้องก็เทไป เหลือสำหรับอันนี้ผมออกแบบเองครับ ความคิดของผมเองเนาะ คือออกแบบเองเฮ็ดจั่งใดมันสิแข็งแรงเนาะ อันนี้ผมออกแบบเองเทไว้ครึ่งหนึ่งเนาะ เหลือไว้เหลือจากพื้นที่เราเทหาระดับตั้งเสาแล้วให้มันเหลือปลายเหล็กโผล่ไว้เพื่ออิหยังเนาะ เพื่อจะเอาเสามาตั้งครับพี่น้อง เอาเสามาตั้งแล้วก็เททับอีกเทื่อนึงเนาะ เพื่อให้มันหุ้มตีนเสาไว้ครับ คันเทเป็นส่วนไผส่วนมันนี่ ผมว่ามันสิบ่เกาะกันเนาะครับ คันเทไปแล้วเอาเสามาตั้งเลยนี่ มันจะบ่เกาะ มันจะบ่หุ้มตีนเสาครับพี่น้อง อันนี้แล้วแต่ผู้ใดสิออกแบบจั่งใดเนาะ อันนี้ผมแนะนำในการออกแบบของผมเองครับผม นี่นะครับประสบการณ์จากการทำงานก่อสร้างหลายๆหม่อง เฮาก็เอามาร่วมกัน แล้วก็มาเฮ็ดเองครับพี่น้องบ่ต้องจ้างช่างทางอื่นเนาะ เฮาสามารถออกแบบเองคิดเองครับ คันไปจ้างช่างทางอื่นแพงครับพี่น้องซุมื้อนี้ ราคาของก็แพงเนาะครับ ราคาของก็แพงขึ้น ค่าแรงก็เริ่มจะแพงขึ้นครับพี่น้อง เฮาก็เลยมาเฮ็ดเองครับพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดเองครับพี่น้อง ตะกร้อตะแกรงก็ดัดเองครับ โครงหลังคาก็สิเฮ็ดเองครับพี่น้อง มาเบิ่งเหล็กโครงหลังคาครับ สำหรับเหล็กโครงหลังคาเนาะ ผมก็จะใส่เป็น4คูณ2นิ้วครับ ตัวนี้เป็นเสเนาะ เป็นตัวรัดข้อครับผม สำหรับจันทันผมก็จะใส่เป็นตัวนี้ครับผม3คูณ1.5เนาะ3คูณ1นิ้วเนาะ ตัวนี้ความหนาของเหล็กกับ 1.2 ครับพี่น้อง ความหนาของเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กกำมะไนเนาะ ผู้ใดว่าบ่ขึ้นสนิมผมบ่เชื่อครับ ขึ้นคือเก่าครับ คันโตสีชุบหรือโตที่เขาเคลือบมานี่หลุดออกนี่ ขึ้นสนิมเบิดครับพี่น้อง แต่ดีแน่มันบ่ได้ทาสีเบิดซุหม่อง แค่นั้นเองครับผม ตัวสำหรับแปผมใส่เป็นนิ้ว2คูณนิ้ว2นะครับ นิ้ว2คูณนิ้ว2บ่ต้องเอาใหญ่ดอกพี่น้อง นี่นะครับผม เอาส่ำนี้พอครับ นี่นะครับผมสำหรับเหล็กเนาะ เหล็กก็สั่งมาแล้ว ตอนนี้รอเสาแล้วก็หามือยกเนาะ เพราะว่าเตรียมไว้เบิดซุอย่างแล้วพี่น้อง เมื่อวานฝนก็ตกเนาะ นี่แหละครับผม ราคา เอา ผมจะบอกราคาเลยเนาะ ราคาผมตั้งไว้เนาะ นี่ประมาณ 100,000 ครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนก่อตอนหยังเนาะ หรือมันอาจจะบ่ได้ฉาบ อาจจะบ่ได้ปูกระเบื้อง หรือจั่งใดผมก็คำนวณยังบ่ค่อยถูกปานใด เพราะว่าเงิน 100,000 นี่ ตอนนี้ซื้อของไปแล้ว 65,000 พี่น้อง 65,000 มีหยังแหน่ มีหิน มีปูน มีทราย มีเหล็ก แล้วก็เหล็กตะกร้อ เหล็กตะแกรง ตัวนี้ไว้เฮ็ดคานเนาะ ตัวนี้เหล็กสองก็เอามาเฮ็ดทับหลังครับพี่น้อง เอามาเฮ็ดทับหลังครับ ก็สิได้เฮ็ดดัดเหล็กเฮ็ดทับหลังพร้อมครับพี่น้อง ระยะห้องนอนเนาะ สำหรับระยะห้องนอนผมก็เฮ็ดไว้ 4 เมตรคูณ 4 เมตรครับผม สำหรับไอ้จั่วหน้าเนาะ มุขข้างหน้าก็คือเฮ็ดไว้ระยะ 3 เมตรครับพี่น้อง 3 เมตรคูณ 4 เมตรเนาะ 3 เมตรคูณ 4 สำหรับด้านข้าง ผมก็จะเฮ็ดไว้ ตัวนี้เป็น 3 เมตร 50 เนาะครับ ออกมาจากโตบ้านเนาะ มานี่เป็น 3 เมตร 50 แล้วก็การออกแบบของผม ผมสิเฮ็ดเป็นขยักหม่องนี้เนาะ หลังคาก็สิเสมอตัวบ้าน ตัวบ้านอยู่นี่ 4 เมตร หม่องห้องนี่ 4 เมตรคูณ 4 เมตรครับ หลังคาก็สิเสมอตัวบ้านครับ ให้มันเทไปข้างหลังครับพี่น้อง ให้มันไปเป็นข้างหลัง ขยักอยู่ข้างหลังเนาะ เพื่อเฮ็ดห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ครับ ตัวบ้านจะบ่ได้เฮ็ดห้องน้ำในตัวบ้านเนาะ เฮ็ดนอกบ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะอัปเดตเบิ่งให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะ ในตอนสร้าง ตอนเฮ็ด ตอนขึ้นโครง ตอนก่อ เฮ็ดจั่งใด แล้วมันสิออกมารูปทรงใด รูปแบบใด ก็ถ้าติดตามนำกันครับพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โจอีสานบ้านนาเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดทันได้ติดตามก็เข้ามาเบิ่งก็กดติดตามให้นำแหน่ครับผม เดี๋ยวสิลงรูปอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ออกคลิปยิงปลา ก็เฮ็ดบ้านเจ้าของเนาะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ สู่คู่สู่คนครับผม จักหน่อยก็สิได้หว่านข้าวต่อแล้วครับพี่น้องเอ้ย ไถไว้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวตอนขึ้นเสา ขึ้นโครงหลังคาสิอัพลงให้เบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ